สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
เชิญครับ
ว้าว ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ นี่คือ
และนี่คือความสวยงามนะครับของ
ค่ะ
Charming เชียงใหม่ Flower Festival ครับ มนต์เสน่ห์เชียงใหม่เมืองดอกไม้งามครับ
เมืองดอกไม้งาม ค่ะ พร้อมแล้วนะคะที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เพราะในงานของเราจะมีดนตรีในสวนด้วยนะจ๊ะ
ก่อนดนตรีจะมาเนี่ยเขาจะมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านนะครับ
ค่ะ
คุณจะเห็นถึงความอ่อนช้อยงดงามของเขาเรียกว่าภูมิปัญญาปราชญ์ชาวบ้านของชาวเชียงใหม่นี่แหละที่จะมาอวดโฉมให้ทั้งโลกได้รับรู้นะครับว่าความงามที่แท้จริงเป็นอย่างไรครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หมดหน้าที่ของกิฟทิติมากัลยาวานิชแล้วค่ะ
แล้วผมเต้ยโรจกรรุ่งศรีนะครับ
ค่ะ และสำหรับช่วงนี้นะคะ ทิ้งท้ายด้วยภาพบรรยากาศความประทับใจนะคะ กับอุโมงค์นะคะ แสงสีของเรา พร้อมกับเสียงเพราะ
Some people live for the power, yeah, yeah. Some so full of the superficial. Some people want it all, but I don't want nothing at all. I got to you.
Some people need.